ท่าอะไรลูกหมาตกน้
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ยะลอยละไอ้ยะไอ้ยะ
หันมาทางนี้แล้วไอ้พิษน้ำพอละ ไอ้
เฮ้ยรู้จักว่ายแล้วเว้ย
ำเจ้าของ ไม่มีเลย
ไอ้
ลอยขึ้นละ
เออ รู้จักเล่นลอยแล้วทีนี้
เออ
ไอ้
ไอ้ยะลอยขึ้นละ
ไอ้ เฮ้ยลอยเป็นแล้วเว้ย
นี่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 
ไม่มาดูแล้วไปเร็วเร็ว
เหมือนในโฆษณาเลย
เดี๋ยวนะให้ดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไหนไหน ให้ดูนะเออ
ไอ
เร็วเร็วเร็วลอ้ยลอยลอย
ไม่ลอยไม่ว่าไม่ลอยเลย
ไอ้ โอ้ยสนใจแต่เจ๊พีทอะ
เนี่ยลอยละเห็นไหม เนี่ยลอยละ
ว่ายน้ำ
ลอยละ
อาม่าดูน้องว่ายน้ำแล้ว
จ๊ะเอ๋ เอ้หันมาหน่อย ไหนคนเล่นน้ำหันมาหน่อย
เจ๊ จ๊ะเอ๋
ดูดู
เดี๋ยวมันแช่นานไหนเพิ่งเล่น อาบเสร็จก่อนนอน
แล้วไง
เจ๊
สนใจแต่เจ๊พิษ
เจ๊ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มันจะเหนื่อยหรือเปล่า
เอ้ยเล่นไม่ได้จับเลยค่ะ
คอน่ะล่ะ
อาบน้ำก่อน
เฮ้ยสนุกเลยเนี่ย